หลังจากที่มหาเถรสมาคมมีมติเห็นชอบให้ทุกวัดไทยทั้งในและต่างประเทศจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระองค์เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 จึงเป็นที่มาของฉันท์เฉลิมพระเกียรติที่ชื่อว่าสัตตติวัสสรัชกาลวรทานคาถาฉันท์เฉลิมพระเกียรติบทสัตตติวัสสรัชกาลวรทานคาถานั้นเป็นการถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ 70 ปี โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติขอความร่วมมือให้ทุกวัดและพุทธศาสนิกชนทั่วโลกได้ใช้สวดหลังทำวัดเย็นเพื่อถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2559 ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2560 สำหรับบทสัตตติวัสสรัชกาลวรทานคาถานั้นถูกแต่งขึ้นโดยพระพรหมดิลกเจ้าอาวาสวัดสามพระยาโดยมีสมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารเป็นผู้ตรวจแก้ ในเนื้อหาคำแปลได้บรรยายถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าพระองค์ทรงเป็นเอกอัครพุทธศาสนูปถัมภกผู้ทรงมีพระราชศรัทธาแรงกล้าไม่หวั่นไหวทรงมีพระวิริยะอุตสาหะพร้อมด้วยพระวิสัยทัศน์อันยาวไกลทรงปกครองแผ่นดินโดยธรรมและทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจช่วยเหลือให้ชาวไทยพ้นจากความทุกข์พ้นจากความโศกพ้นจากภัยพิบัติ ทรงเป็นที่พึ่งของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทั้งหลายทรงบำเพ็ญประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้ไร้ที่พึ่งทรงแนะนำเกษตรทฤษฎีใหม่ให้คนไทยได้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงพระสงฆ์นิกรชาวไทยทั้งผอง บัดนี้พระองค์ทรงครองราชย์ครบ 70 ปีแล้วด้วยอานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัยขอดลบันดาลให้พระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยอุปัทวันตรายอย่าได้มาแผ่วพานทรงสถิตในพระราชสถานะพ่อของแผ่นดิน ด้วยเดชานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัยขอให้ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนานปราศจากโรคันตรายเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญอันมั่นคงในดวงใจคนไทยตราบกาลนาน อุบลรัตน์ เถาน้อยทีมข่าว Springnews รายงาน